ZTV.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาแล้ว Z Travel ท่องเที่ยวและเรียนรู้เส้นทางอย่างประหยัดกับ isuzu ครับวันนี้ห้ามพลาดครับจะพาคุณผู้ชมไปนั่งเรือเที่ยวนะครับริมแม่น้ำแควกับบรรยากาศที่ต้องบอกว่าสวยมากๆครับกับเรือไม้หัวโทงที่ไม่ต้องไปที่ภาคใต้นะครับแต่มีที่กาญจนบุรีแล้วครับผมไปเลย ถึงแล้วครับที่เราจะมาขึ้นเรือ Jollify นะครับกับที่โรงแรมที่นี่แหละครับ The Side Resort นะครับเป็นท่าเรือของเขานะครับด้านนู้นเลยมาเวลาที่คุณผู้ชมจะมาเที่ยวที่นี่นะครับเข้าไปดูการใช้บริการของเขาได้ในเพจของเขาได้เลยนะครับเวลาต่างๆเนี่ยจริงๆแล้วตามลูกค้าสะดวกเลยนะครับสะดวกเวลาไหนก็แจ้งเขาได้ครับเพราะว่าเรือนั้นเนี่ยพร้อมออกตลอดอยู่แล้วแต่ถ้าหากว่าอยากจะมาดูรถไฟตอนที่เขาข้ามสะพานข้ามแม่น้ำแควเนี้ยอันเนี้ยเขาก็จะมีตารางเวลาของรถไฟเอาไว้ถ้าหากว่ารอได้หรือว่ามาตรงในช่วงเวลานั้นๆเนี่ยได้ชมแน่นอนครับ นี่แหละครับเรือไม้หัวโทงนะครับที่จะนั่งเรือเที่ยวล่องแม่น้ำที่กาญจนบุรีในวันนี้นะครับเรือดูแข็งแรงแล้วก็มีความปลอดภัยนะครับแล้วก็มีคนขับมีสิ่งอำนวยความสะดวกมีของกินต่างๆครบครันเลยนะครับ ต้องบอกว่าบริการเขาดีมากนะฮะความสะดวกสบายนี่ครบครันครับลำโพงเอาไว้ฟังเพลงเขาก็มีให้นะครับพวก snack ต่างๆเครื่องดื่มผลไม้นี่ฮะแซนด์วิชอะไรพวกนี้มีครบเลยนะครับชิลๆครับเสพบรรยากาศสองข้างทางริมน้ำแบบนี้ไปด้วยเนี่ยคุ้มค่ามากๆครับมากันหลายๆคนหารกันก็ตกคนละไม่กี่บาทเองฮะ คลาสสิกสุดๆครับรถไฟไทยนะครับกับบรรยากาศแบบนี้กำลังข้ามสะพานแม่น้ำแควตรงนี้นะครับดูนะฮะนี่เป็นสะพานประวัติศาสตร์นะครับแล้วเราอยู่ใกล้ชิดแบบนี้เลยครับ เห็นในมุมมองที่อยู่ บนเรือแล้วก็มองลงไปที่อยู่ในน้ำนะครับ คลาสสิกมาก อย่างนี้ต้องเก็บภาพเป็นที่ระลึกไว้หน่อยแล้วฮะ ความรู้สึกนะครับหรือว่าบรรยากาศในการนั่งเรือเที่ยวแบบนี้คนละแบบกับการขับรถเลยนะครับแม่น้ำที่กาญจนบุรีนี้สวยมากๆนะครับแล้วก็สองข้างทางที่เต็มไปด้วยชุมชนบ้านเรือนสลับกับธรรมชาติกับต้นไม้เขียวๆนะครับวิวดีสุดๆครับบ้านแต่ละหลังหรือว่าที่พักแต่ละที่นั้นเนี่ยก็มีเสน่ห์มีความสวยงามที่ไม่เหมือนกันเลยนะครับคุ้มค่ามากครับ เขาจะพามาจบที่จุดชมวิวสกายวอล์กแบบนี้นะครับเราจะเห็นสกายวอล์กแบบใกล้ชิดอย่างนี้เลยฮะปกติถ้าหากว่ามาทางรถเนี่ยก็จะได้เดินบนสกายวอล์กแต่ถ้ามาทางเรือครับนั่งเรือชิลๆแล้วก็มองวิวแบบนี้ไปตลอดทางเลยฮะ ต้องบอกว่า feel ดีมากๆ ชิลสุดๆนะครับบรรยากาศดีมาก ครั้งหนึ่งในชีวิตมาเที่ยวที่กาญจนบุรีนะครับแล้วก็ได้ล่องเรือเที่ยวแบบนี้ต้องบอกว่าสุดๆเหมือนกันนะครับน่ามาเที่ยวครับผม วันนี้หมดเวลาแล้วกับ Z Travel ท่องเที่ยวและเรียนรู้เส้นทางอย่างประหยัดกับ isuzu ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ ครั้งหน้าผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปเที่ยวที่ไหนติดตามได้นะครับผม สวัสดีครับ